สวัสดีครับผมนุ้ยพระบ้านยอดนิยมนะครับ อี พี ที่หนึ่งหนึ่งสามนะครับ คลิปที่แล้วเป็น อี พี ที่หนึ่งหนึ่งสองนะครับ สนใจติดต่อกันเข้ามานะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เช่นเดิมนะครับ แอดไลน์โดยใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับพระเก่าๆสวยๆยอดนิยมนะครับ หลากหลายรายการนะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์นี้นะครับ แอดไลน์โดยใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ หรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับพระเก่ายอดนิยมบ้านๆนะครับ ชื่นชอบและสนใจไม่ควรพลาดนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านรายการแรกเป็นพระกิ่งประภามณฑลนะครับเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์สองสี่แปดห้าครับ สวยเก่าเดิมนะครับ ผิวหิ้งนะครับ หายากสุดๆนะครับ สุดยอดพระเก่าโบราณนะครับ หาแบบนี้ไม่ได้ง่ายๆนะครับ ตามศูนย์นะครับ เปิดกันน่าจะหลักหมื่นนะครับ องค์นี้นะครับ เอาราคาประเบา สามพันห้าร้อย นะครับ หล่อโบราณเก่าสวยเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์สองสี่แปดห้าครับ กิ่งประภามณฑลสวยสมบูรณ์นะครับ เก่ามากๆนะครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับ พระเก่าสวยยอดนิยมครับ กิ่งเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์ เป็นพิมพ์ยอดนิยมหายากนะครับ ประภามณฑลนะครับ ต่อไปก็เป็นพระกิ่งปวเรศโบราณนะครับ เปียกทองเก่าทั้งองค์นะครับ สวยงามมากครับ พระกิ่งโบราณยอดนิยมวัดบวรนะครับ สมัยก่อนนะครับ มีตัวหนังสือนะครับปวเรศตรงนี้นะครับ เปียกทองนะครับ มีโค้ดเม็ดงาเก่า ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ พระเก่าโบราณบ้านๆนะครับ มาใหม่ๆนะครับ กิ่งปวเรศวัดบวรนิเวศวิหารกรุงเทพนะครับ สมัยก่อนนะครับ ตัวหนังสือนะครับปวเรศครับ มาใหม่ล่าสุดนะครับ นุ้ยพระบ้านยอดนิยม อี พี ที่หนึ่งหนึ่งสามครับ ต่อไปก็เป็นพระเนื้อดินนะครับ หลวงพ่อปานนะครับ วัดบางนมโคพิมพ์ขี่ไก่ครับ พระเรียบใช้เก่ามานะครับ พระมีลงรักปิดทองเก่าด้านหน้าครับ ด้านหลังไม่มีนะครับ ลงรักปิดทองเก่าด้านหน้าเป็นพิมพ์ขี่ไก่หางพวงครับ รักและทองหนาสวยสมบูรณ์นะครับ เลี่ยมเก่าๆสวยๆนะครับนำไปขึ้นคอได้ทันทีนะครับ เนื้อเก่าตามนี้เลยนะครับ พิมพ์ขี่ไก่ครับ หลวงพ่อปานวัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ต่อกันด้วยรูปหล่อโบราณนะครับ องค์นี้เป็นพระหล่อโบราณเก่าหลวงพ่อเงิน จังหวัดพิจิตรนะครับ วัดท่ามะไฟนะครับ พิมพ์ใหญ่หล่อสวยสมบูรณ์ครับ พระดีมีอนาคตนะครับ หลวงพ่อเงินออกวัดท่ามะไฟจังหวัดพิจิตร เนื้อสวยเดิมนะครับ เก่ามากๆนะครับ มาใหม่เลยนะครับ หล่อโบราณนะครับ ตะไบหยาบๆ สุดยอดประสบการณ์สูงนะครับ พระดีมีอนาคตนะครับ ตอนนี้ยังไม่แพงนะครับ หล่อโบราณเก่าสวยครับ หลวงพ่อเงินออกวัดท่ามะไฟจังหวัดพิจิตรครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ สวยงามมากครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับ พระเก่าๆบ้านๆยอดนิยม ต่อไปก็เป็นพระสมเด็จวังหน้านะครับ กุวัดพระแก้วนะครับ โบราณนะครับ เป็นพิมพ์ไพ่ตองฐานสูง พระลงรักปิดทองเก่าสวยงามนะครับ ปางซ่อนหานะครับ ฐานสูงนะครับ เนื้อผงครับ ลงรักปิดทองเก่า โบราณนะครับ เป็นพระกุโบราณเก่ายอดนิยมครับ เป็นพิมพ์ไพ่ตองนะครับ พระสมเด็จวังหน้ากุวัดพระแก้วครับ เนื้อสวยสมบูรณ์นะครับ พระลอยลงรักเก่านะครับ ท่านที่ชื่นชอบและสนใจติดต่อเข้ามานะครับ รอยคราบลักนะครับ เก่าเดิม ปิดทองเก่านะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ เนื้อแห้งๆเก่าๆโบราณ มาใหม่ๆนะครับ ต่อไปก็เป็นรูปหล่อโบราณนะครับ พระพุทธชินราชนะครับ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วพิมพ์สองหน้ายอดนิยมและหายากครับ เป็นรูปหล่อโบราณนะครับ สองสี่แปดห้าครับ พระพุทธพระพุทธชินราชนะครับ อกเหลาหน้าฐาน หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วครับ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ส่วนใหญ่จะพบเจอแต่หน้าเดียวครับ องค์นี้พิเศษนะครับ สร้างกรณีพิเศษและหายากมากครับ พิมพ์สองหน้าครับ เนื้อโลหะนะครับ เก่าแห้งเดิมๆนะครับ พิมพ์ลึกสวยคมชัด หล่อได้สวยมากๆนะครับ สภาพนางฟ้านะครับ สองสี่แปดห้านะครับ รอยหล่อช่อตะไบเก่าๆ สุดยอดหายากนะครับ สองหน้า ผิวเดิมๆนะครับ ผิวแห้งๆเก่าๆเดิมๆสวยงามคลาสสิกครับ ชินราชสองหน้าครับ ต่อกันด้วยเงินพดด้วงนะครับ ยุคโบราณนะครับ หนักก้อนละหนึ่งบาทครับ มีโค้ดนะครับ มีโค้ดตาชดานะครับ ไม่ทราบยุคนะครับ หนักหนึ่งบาทครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับ ราคาพิเศษนะครับ พระเก่าๆยอดนิยมบ้านๆ ต่อไปก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อแช่มนะครับ วัดนายาง ท่านเป็นเกจิเก่าเมืองเพชรบุรีครับ หลวงพ่อแช่มวัดนายางรุ่นแรกครับ จังหวัดเพชรบุรี เนื้อทองเหลืองนะครับ ใหญ่ๆโตๆนะครับ สวยมาก เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ หลวงพ่อแช่มวัดนายาง เป็นพระปั๊มนะครับ สวยและงดงามนะครับ มาใหม่ๆนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ หลวงพ่อแช่มวัดนายาง สุดยอดเกจิเก่าเมืองเพชรบุรีครับ พระเก่าๆสวยๆยอดนิยมนะครับ ต่อไปก็เป็นพระวัดปากน้ำรุ่นแรกนะครับ มีเคลือบเก่าสวยคลาสสิกเดิมๆครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด สี่ สอง ครับ พระเนื้อผงเก่ายอดนิยมครับ พระผงของขวัญนะครับ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำ สภาพเดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับ หาไม่ง่ายแล้วนะครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับ เนื้อสวยมากนะครับ ยังเห็นหน้าตาครับ พระวัดปากน้ำรุ่นแรก อยู่ในกรอบพลาสติกเก่าสวยครับ เลี่ยมจับขอบนะครับ พระผงของขวัญยอดนิยมครับ วัดปากน้ำรุ่นแรก ต่อกันด้วยเตารีดใหญ่นะครับ ปีศูนย์ห้ายอดนิยมนะครับ มาใหม่ๆนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองเหลืองเก่าสวย หลวงปู่ทวดยอดนิยมครับ ปีศูนย์ห้าครับ เตารีดใหญ่พิมพ์ เอ นะครับ รุ่นประสบการณ์สูงครับ เนื้อที่สวยเก่าๆแห้งๆนะครับ เนื้อทองผสมเก่าเดิมๆครับ ปีศูนย์ห้า หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับ จังหวัดปัตตานี สวยสมบูรณ์นะครับ มาใหม่ๆนะครับ เตารีดใหญ่พิมพ์ เอ ปลายแหลมนะครับ เป็นเอกลักษณ์นะครับ ผิวเดิมนะครับ สวยเดิมครับ รอยหล่อช่อนะครับ ปีศูนย์ห้า แต่กระไหล่เก่ายอดนิยมครับ หลวงปู่ทวด วัดช้างให้ครับ จังหวัดปัตตานี อีกหนึ่งองค์นะครับ ก็เป็นหลวงปู่ทวดเช่นกันนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์หน้าอาปาเช่ครับ พระสวยแชมป์เลยนะครับ ปีศูนย์ห้าครับ ตัวรีดเล็กนะครับ หน้าอาปาเช่ปีศูนย์ห้าเนื้อทองแดงครับ มีคราบเบ้าดินเบ้าเดิมๆนะครับ เนื้อสวยงดงามมากครับ รอยตะไบแต่งขอบข้างเก่าสวย เตารีดเล็กนะครับ หน้าอาปาเช่ปีศูนย์ห้า พิเศษนะครับ มีดินเบ้านะครับ เต็มนะครับ และหายากนะครับ เตารีดเล็กหน้าอาปาเช่ครับ ยอดนิยม พิมพ์สวยลึกคมชัดนะครับ มีเสน่ห์สุดๆครับ เตารีดเล็กหน้าอาปาเช่ หายากครับ อีกหนึ่งรายการนะครับ คลิปนี้นะครับ องค์ดารานะครับ เนื้อเงินพระนาคปกหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพีนะครับ หลังยันนะนะครับ ยันยอดนิยมนะครับ พระนาคปก เก่าเดิมๆนะครับเนื้อเงินสุดยอดหายากครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีครับคนไวส่งไวทุกท่านนะครับ ท่านใดชื่นชอบสนใจไม่ควรพลาดนะครับ พระปิดตายอดนิยมนะครับหลวงปู่โต๊ะ ที่สำคัญนะครับเป็นเนื้อเงินนะครับสวยแชมป์ครับ สุดยอดหายากนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่กับคนรวยหมดแล้วนะครับไม่ค่อยมีมาถึง เรานะครับ หลวงปู่โต๊ะหลังยันนะนะครับ วัดประดู่ฉิมพีครับ ต่อกันด้วยพระชัยวัดนะครับรุ่นสร้างเขื่อน หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนื้อสำริดยุคต้นครับ เป็นพระยุคเก่าโบราณนะครับ เนื้อสำริดผิวกับดำครับ เป็นพระหล่อโบราณนะครับก้นอุดชันโลงครับเนื้อสำริดครับ มีอุดนะครับสวยงามคลาสสิกครับ รูปหล่อพระชัยวัดนะครับรุ่นสร้างเขื่อนหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับ พิมพ์ลึกสวยคมชัดนะครับสนใจติดต่อเข้ามานะครับพระเก่าๆยอดนิยม หลายรายการนะครับต่อไปก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อปานพิมพ์หัวไม่ขีดเล็กนะครับ หลวงพ่อปานคลองด่านนะครับจังหวัดสมุทรปราการ ยังสวยนะครับ เป็นพระเก่าเก็บโบราณบ้านๆครับ หลวงพ่อปานนะครับคลองด่านครับพิมพ์เล็กนะครับหัวไม่ขีด ท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจรายการไหนนะครับศูนย์ หก สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด สี่ สองครับ ทักกันเข้ามานะครับ หัวไม่ขีดเล็กนะครับหลวงพ่อปานนะครับ ให้ชมชัดๆนะครับ หลวงพ่อปานคลองด่านครับ สวยเดิมนะครับเก่ามากๆนะครับ สนใจไม่ควรพลาดนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ นุ้ยพระบ้านยอดนิยมนะครับ อี พี ที่หนึ่งหนึ่งสาม ต่อไปก็เป็นพระชุดเบญจภาคีนะครับ พระนางพญานะครับพิษณุโลกครับกู่วัดนางพญานะครับ เนื้อเก่าจัดมากๆนะครับได้หนาสวยและสมบูรณ์ครับมาใหม่ๆนะครับพระนางพญาพิมพ์ ใหญ่เข่าโค้ง สุดยอดหายากนะครับเนื้อสวยสมบูรณ์สุดๆครับ องค์นี้เนื้อจัดเป็นพิเศษนะครับไม่ค่อยเจอนะครับ พระมีคราบลาดำนะครับตามธรรมชาติพระเนื้อดินนะครับลงกุเก่า รอยตอกตัดโบราณนะครับ พระนางพญายอดนิยมครับพิมพ์ใหญ่เข่าโค้ง สุดยอดหายากนะครับสวยๆหนาๆเก่าๆ และงดงามแบบนี้นะครับติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับนุ้ยพระบ้านยอดนิยม สวยเดิมนะครับคลาสสิกมากนะครับ พระนางพญาพิษณุโลก ต่อกันด้วยพระ ซุ้มกอนะครับกำแพงเพชรนะครับหนึ่งในชุดเบญจภาคีอีกหนึ่งรายการครับเนื้อเทาดำสวยเก่าแห้ง และสมบูรณ์นะครับ พระซุ้มกอกำแพงเพชรครับ สุดยอดพระกูเก่าโบราณนะครับ อายุเป็นพันปีครับประสบการณ์สูง หนึ่งในชุดเบญจภาคีครับพระซุ้มกอกำแพงเพชร เนื้อเทาดำนะครับมีคราบเก่าๆสวยๆนะครับเนื้อแห้งมากๆครับ สนใจรายการไหนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับพระเก่าๆยอดนิยม หลากหลายรายการนะครับ ปิดท้ายรายการนี้ด้วยองค์นี้เลยนะครับนุ้ยพระบ้านยอดนิยมอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน อี พี ที่หนึ่งหนึ่งสามครับ พระซุ้มกอเนื้อเทาดำเก่ามากๆครับ พระยอดนิยมนะครับสวยๆหลายรายการนะครับจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับไปพบกันคลิปต่อไปครับ